ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงความสำคัญของ ไนโตรเจนที่มีต่อข้าวนะครับแล้วก็ข้าวที่ขาดไนโตรเจนเนี่ยจะเป็นอย่างไร การขาดไนโตรเจนในข้าว ก็คือ มาพูดถึงเรื่องของไนโตรเจนก่อนนะครับไนโตรเจน ถ้าอยู่ในรูปของปุ๋ยก็คือ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 ก็มีความสำคัญต่อพืชนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของกรดอะมิโนนะครับ แล้วก็คลอโรฟิลล์ไนโตรเจนจะช่วยให้พืชเจริญเติบโต เพิ่มขนาดของใบแล้วก็เพิ่มจำนวนของ เมล็ด ต่อรวงนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนในเมล็ดอันนี้ของข้าวนะครับ ไนโตรเจนนี่เป็นธาตุอาหาร ที่พบว่าขาดในพวกนาข้าวนี่ นาข้าวทั่วไปนะครับเยอะนะครับโดยเฉพาะในพวกนาดินทราย ที่มีระดับอินทรีย์วัสดุต่ำ เช่นแถวๆพวกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานนะครับ โดยข้าวที่ขาดไนโตรเจนนี่จะเริ่มที่ใบล่างนะครับ โดยสีของใบเนี่ยจะ เป็นเขียวอ่อน แล้วก็กลายเป็นสีเหลือง ปลายใบจะเหลืองนะครับ ถ้าว่าขาดรุนแรงนี่ ใบแก่เนี่ยจะตายหรือ เหลือเพียงใบอ่อนนะครับ แล้วก็ใบก็แคบสั้นแล้วก็ตั้งตรง มีสีเขียวปนเหลือง ออกจะเหลืองๆครับใบมันจะแข็งจะตรงจะห่อ แต่ลักษณะของไนโตรเจนเกินก็คือใบมันจะย้อยเขียวอันนี้ไนโตรเจนเกินนะครับ แต่ถ้าขาดจะตรงข้ามกันใบจะแข็ง เหลืองก็การขาดไนโตรเจนเนี่ยมักจะเกิดในระยะของ ช่วงที่ข้าวกำลังแตกกอนะครับ แล้วก็ระยะ ช่วงข้าวนี่กำลังกำเนิดช่อดอก กำลัง ตั้งท้องว่างั้น ซึ่งเป็นระยะที่ข้าวนี่มีความสำคัญ มีความต้องการไนโตรเจนสูงนะครับช่วงนี้ ถ้าว่าการขาดไนโตรเจน จะส่งผลในการแตกกอเนี่ยลดลง ต้นข้าวเนี่ยจะแคระแกนแตกกอน้อย แล้วก็มีจำนวนเมล็ดลดลง ทำให้ผลผลิตนี่ลดลงนะครับ ซึ่งอาการขาดไนโตรเจนเนี่ยจะคล้ายๆกับการขาดธาตุกำมะถัน แต่ว่ากำมะถันนี่จะไม่พบบ่อยนัก และมักจะแสดงอาการที่ใบอ่อนก่อน ลามไปทั้งต้นนะครับซึ่งการขาดไนโตรเจนนี่ ถ้าขาดเล็กน้อยนี่ยังคล้ายๆกับการขาดธาตุเหล็ก ต่างกันที่การขาดธาตุเหล็กเนี่ยจะเกิดกับใบอ่อน ที่กำลังจะพ้นกาบใบออกมาเท่านั้นนะครับ ส่วนสาเหตุของการขาดไนโตรเจนในข้าวเกิดจาก ดินในนาเนี่ยมีระดับไนโตรเจนต่ำ ก็อย่างที่พูดก็เป็นดินทราย และการใส่ปุ๋ยก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืชของข้าว ดินอาจจะขาดน้ำการใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการและเวลา ที่ไม่เหมาะสมอีก แล้วก็การสูญเสียไนโตรเจนไปกับผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนะครับรวมทั้งการที่ดินเนี่ยมีการสูญเสียไนโตรเจนจากกระบวนการต่างๆ เช่นการถูกชะล้างการเผาฟาง การปลูกพืชชนิดเดียวเกินไป ซึ่งการจัดการเพื่อป้องกันแล้วก็การแก้ไขขาด ธาตุไนโตรเจนในข้าวเนี่ยสามารถทำได้ก็คือ การใส่ปุ๋ยไนโตรเจน ให้แก่ข้าวก็คือพวกยูเรียนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะครับ โดยข้าวจะตอบสนองต่อปุ๋ย ที่ใส่โดยมีใบเขียวขึ้นมาทันทีครับ ถึงประมาณสัก 2-3 วันก็จะเห็นผลนะครับ ยูเรีย 4600 ซึ่งจะมีการเจริญเติบโตดีขึ้น หลังจากใส่ไป 2-3 วันแล้ว อย่างไรก็ตามคือการที่ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในแก่ข้าวเนี่ยเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุด โดยข้าวจะตอบสนองต่อปุ๋ยที่ใส่ โดยมีใบเขียวขึ้น แต่การจะตอบสนองนี่ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวเลยนะครับ ชนิด ของดินแล้วก็สภาพภูมิอากาศด้วย ชนิดของปุ๋ยแล้วก็ปริมาณที่ใช้ รวมทั้งเวลาและวิธีการที่ใส่ด้วยนะครับ ทีนี้ <coughs> การใส่วัตถุอินทรีย์นี่มีความสำคัญมากก็คือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เป็นพวกขี้ต่างๆนะครับ ขี้ได้ทุกขี้เลยขี้วัวขี้ไก่โดยเฉพาะขี้ไก่แกบ ตัวนี้ไนโตรเจนจะสูงนะครับ ซึ่งจะมีปริมาณไนโตรเจนที่อยู่ในดินระยะยาวอย่างพวกปุ๋ยคอก การไถกลบฟางเนี่ย ซึ่งยุคนี้ก็เป็นยุคที่ปุ๋ยแพงกระสอบละเกือบ 2,000 ก็วิธีการแก้ปัญหาก็คือใส่ปุ๋ยคอก จำนวนเยอะๆอย่างปุ๋ยหมัก พวกขี้ไก่ขี้วัว ใส่ไปช่วง ก่อนจะทำนาสักเดือนหนึ่งหมักกบฟางไว้ อย่างปุ๋ยหมักก็เป็นพวกฟางเอามาหมักกับขี้วัวก็ได้ครับ ถ้าขี้เกียจก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลย ขี้ไก่ จำนวนที่ใส่ก็เยอะๆหน่อยอาจจะเป็นสักตัน2 ตันต่อไร่แต่ทำเยอะก็ อาจจะเป็นการกลบไถกลบฟางแทน นี่อาจจะช่วยได้นะครับ ในเรื่องของการเพิ่มธาตุไนโตรเจนแก่ ดินที่มีปัญหาเรื่องของเช่นการดินที่ดินมีเป็นดินทราย ธาตุอาหารน้อยอยู่แล้ว แล้วก็การเพิ่มแหนแดง ในทุ่งนานะครับในขณะที่เรา ปักดำหรือหว่านข้าวนี่เราเอาแหนแดงไปสัก 4-5 โลแล้วก็ไปหว่านเนี่ยมันก็กระจายตัวเองมันครับ ก็จะเพิ่มปริมาณของแหนแดงเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ได้ไนโตรเจน แล้วก็แหนแดงนี่ยังช่วยป้องกัน ไม่ให้พวกวัชพืชขึ้นอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ไนโตรเจนสูง ถ้าเราใส่เพิ่ม เยอะ ก็จะประหยัดเคมีได้ครับผม นี่ก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาในนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ